สวัสดีครับครูชื่อครูอัดคุ้มพุ่มนะครับ จะมาสอนในรายวิชาพละศึกษานะครับระดับชั้นมัธยมศึกษาชั้นปีที่6นะครับเรื่องนะครับการทดสอบสมรรถภาพทางกลไกนะครับหรือสมรรถภาพเชิงทักษะปฏิบัตินั่นเองนะครับซึ่งวันนี้ก็จะมี4รายการนะครับ ได้แก่ 1. วิ่งระยะ50 เมตร 2. ยืนกระโดดไกล 3. แรงบีบมือและ 4. วิ่งเก็บของนะครับซึ่งตัวชี้วัดนะครับพ 4.1 ม 4 ถึง 6/7 นะครับก็คือการวางแผนและปฏิบัติตามแผนการพัฒนาสมรรถภาพทางกายและสมรรถภาพทางกลไก จุดประสงค์การเรียนรู้นะครับ 1. บอกวิธีการทดสอบนะครับของสมรรถภาพทางกลไก 2. ปฏิบัติการทดสอบสมรรถภาพทางกลไก 3. มีความมุ่งมั่นในการทดสอบสมรรถภาพทางกลไก การทดสอบสมรรถภาพทางกายนะครับประกอบด้วย2ส่วนใหญ่ๆคือ 1. การทดสอบสมรรถภาพทางกายเพื่อสุขภาพนะครับซึ่งนักเรียนนะครับได้ทดสอบมาแล้วในชั้นมัธยมศึกษาปีที่5นะครับ 2. การทดสอบสมรรถภาพทางกลไกนะครับซึ่งนักเรียนจะได้ทดสอบกันในระดับชั้นนี้นะครับการทดสอบสมรรถภาพทางกลไกนี้นะครับเป็นแบบทดสอบสมรรถภาพทางกายมาตรฐานนานาชาตินะครับใช้ชื่อย่อว่า ICS PFT นะครับ International นะครับ Committee นะครับ Standard of Physical Fitness Test อันดับแรกเลยนะครับการทดสอบวิ่งระยะ50 เมตรนะครับซึ่งจุดประสงค์นะครับของการวิ่งระยะ50 เมตรนะครับก็คือเพื่อทดสอบความเร็วนั่นเองอุปกรณ์มีอะไรบ้าง 1. นาฬิกาจับเวลานะครับชนิดอ่านละเอียดนะครับ1ต่อ100 วินาทีนะครับ 2. ลู่วิ่งระยะทาง50 เมตรนะครับมีจุดเริ่มและเส้นชัยนะครับ 3. สัญญาณปล่อยตัวเช่นนกหวีดนะครับธงนะครับ เรามาดูวิธีการทดสอบกันนะครับวิธีการทดสอบนะครับก็คือ1นะครับให้ผู้รับการทดสอบนะครับยืนหลังเส้นเริ่มนะครับเนาะ2นะครับ เมื่อผู้รับการทดสอบนะครับพร้อมแล้วนะครับให้สัญญาณปล่อยตัวนะครับ 3. จับเวลาตั้งแต่ได้ยินสัญญาณปล่อยตัวนะครับจนถึงเส้นชัยนะครับ 4. ผู้รับการทดสอบนะครับวิ่งอย่างเต็มที่นะครับไปถึงเส้นชัยนะครับการบันทึกนะครับบันทึกเวลาเป็นวินาทีทศนิยมนะครับ2ตำแหน่ง นะครับ เดี๋ยวเราไปดูคลิปตัวอย่างกันเลยครับ หลังจากที่นักเรียนได้ดูคลิปตัวอย่างนะครับครูก็จะให้นักเรียนนะครับจับคู่กับเพื่อนนะครับแต่ละคู่นะครับเข้ารับการทดสอบสมรรถภาพทางกลไกนะครับการวิ่งระยะ50 เมตรนะครับโดย1คนนะครับเตรียมตัวที่จุดเริ่มนะครับเมื่อได้ยินสัญญาณปล่อยตัวนะครับต้องวิ่งให้เร็วที่สุดนะครับเท่าที่จะทำได้นะครับในลู่วิ่งของตนเองนะครับจนถึงเส้นชัยเป็นระยะทาง50 เมตรนั่นเองนะครับส่วนอีกคนนึงครับเป็นผู้จับเวลาก่อนเนาะแล้วบันทึกเวลาที่ทำได้ของเพื่อนนะครับจากนั้นสลับกันทดสอบเดี๋ยวเราไปทดสอบ การวิ่งระยะ50 เมตรกันเลย นะครับหลังจากที่นักเรียนนะครับได้วิ่งระยะ50 เมตรแล้วเป็นไงบ้างครับเหนื่อยไหมครับนะเพราะว่ามันต้องใช้ความเร็วเต็มที่ที่สุดของแต่ละคนเลยนะครับครูก็จะยกตัวอย่างนะครับ แบบบันทึกนะครับผลการทดสอบของเพื่อนในห้องเรามาครับครูจะยกตัวอย่างของผู้ชาย1คนผู้หญิง1คนมาเนาะซึ่งเพื่อนผู้ชายนะครับของเราวิ่งได้นะครับ 6.32 วินาทีนะครับส่วนผู้หญิงนะครับที่ครูยกตัวอย่างมาครับเพื่อนเขาวิ่งได้ 8.92 วินาทีเดี๋ยวเราจะไปดูว่าเพื่อนจะได้คะแนนเท่าไหร่นะครับเมื่อเปรียบเทียบกับตารางคะแนนแล้วเนาะ นะครับซึ่งตารางคะแนนนะครับในการวิ่งระยะ 50 เมตรของผู้ชายเนาะจากที่เพื่อนวิ่งได้นะครับ 6.32 วินาทีนะครับเพื่อนเขาก็จะอยู่ใน คะแนนอยู่ที่ 9 คะแนนนั่นเองนะครับเพราะว่าเขาจะอยู่ในช่วงเวลาที่ 5.95 ถึง 6.59 นั่นเองนะครับ ต่อมาของเพื่อนผู้หญิงเรานะครับก็ได้เวลาอยู่ที่ 8.29 วินาทีนะครับเพื่อนผู้หญิงก็จะอยู่ที่ 8 คะแนนนะครับซึ่งจะอยู่ในช่วงเวลาที่ 8.76 ถึง 9.18 นั่นเองหลังจากที่นักเรียนนะครับได้เปรียบเทียบในช่องตารางคะแนนแล้วนะครับนักเรียนก็ต้องมากรอกในช่องของเกณฑ์คะแนนด้วยนะครับซึ่ง เพื่อนผู้ชายนะครับของเรานะครับจะอยู่ในเกณฑ์คะแนนที่ 9 คะแนนนะครับซึ่งจะตรงกับเกณฑ์การประเมินตนเองอยู่ที่ระดับที่ดีมากนั่นเองนะครับส่วนเพื่อนผู้หญิงนะครับจะอยู่ที่เกณฑ์คะแนนที่ 8 คะแนนซึ่งตรงกับเกณฑ์การประเมินตนเองอยู่ที่ดีนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับการทดสอบยืนกระโดดไกลนะครับซึ่งจุดประสงค์นะครับการทดสอบการยืนกระโดดไกลนะครับเพื่อทดสอบพลังของกล้ามเนื้อขานั่นเองนะครับซึ่งอุปกรณ์ของมันที่จะประกอบไปด้วยก็คือ 1. พื้นที่ในการทดสอบเรียบไม่ลื่นนะครับ 2. เทปวัดระยะทางนะครับ 3. นะครับขึงเทปวัดระยะทางไว้ที่พื้นด้านข้างนะครับที่จะทดสอบนะครับเพื่ออ่านระยะ ที่ผู้รับการทดสอบกระโดดได้ 4. นะครับอุปกรณ์ทำความสะอาดพื้นเพื่อไม่ให้ลื่นนั่นเองนะครับ วิธีการทดสอบนะครับ1นะครับให้ผู้รับการทดสอบนะครับยืนโดยเท้าทั้งสองข้างอยู่หลังเส้นเริ่มนะครับ2ย่อเข่าและเหวี่ยงแขนนะครับทั้งสองข้างไปด้านหลังนะครับก้มตัวไปข้างหน้านะครับพร้อมที่จะกระโดดนะครับ3นะครับเมื่อได้จังหวะนะครับให้ผู้รับการทดสอบเหวี่ยงแขนไปด้านหน้านะครับแล้วกระโดดไปข้างหน้านะครับอย่างแรงนะครับและให้ไกลที่สุดนั่นเอง 4. วัดระยะจากเส้นเริ่มนะครับไปยังรอยส้นเท้านะครับที่ไกลที่สุดนะครับ5นะครับถ้าผู้รับการทดสอบเสียหลักนะครับหงายหลังมือแตะพื้นนะครับให้ทดสอบใหม่นะครับ การบันทึกนะครับก็บันทึกระยะทางนะครับที่กระโดดได้เป็นเซนติเมตรนั่นเอง เดี๋ยวเราไปดูคลิปตัวอย่างกันเลยครับ หลังจากที่นักเรียนได้ดูคลิปตัวอย่างนะครับครูก็จะให้นักเรียนนะครับจับคู่กับเพื่อนนะครับแต่ละคู่นะครับเข้าร่วมการทดสอบการยืนกระโดดไกลนะครับโดย1คนยืนโดยเท้าทั้งสองข้างอยู่หลังเส้นเริ่มนะครับแล้วเตรียมตัวที่จะกระโดดนะครับเมื่อได้จังหวะให้กระโดดไปข้างหน้าอย่างแรงครับและไกลที่สุดนะครับส่วนอีกคนนะครับเป็นผู้บันทึกระยะทางที่กระโดดได้นะครับจากนั้นสลับการทดสอบนะครับนำผลการทดสอบมาเปรียบเทียบกับตารางคะแนนนะครับยืนกระโดดไกลนะครับของชายและหญิงเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปปฏิบัติการทดสอบนะครับการยืนกระโดดไกลกัน หลังจากที่แต่ละคู่นะครับได้การ ทดสอบนะครับการยืนกระโดดไกลแล้วนะครับมีความแตกต่างกันมั้งไหมนะครับของแต่ละคู่เดี๋ยวครูจะ ยกตัวอย่างนะครับของเพื่อนผู้ชายในห้อง1คนนะครับแล้วก็เพื่อนผู้หญิงในห้อง1คนเนาะของการทดสอบการยืนกระโดดไกลนี้มานะครับซึ่งเพื่อนผู้ชายของเรานะครับสามารถกระโดดไกลได้241เซนติเมตรนะครับและเพื่อนผู้หญิงนะครับสามารถยืนกระโดดไกลได้167เซนติเมตรนะครับเดี๋ยวเราไปเปรียบเทียบตารางคะแนนกันว่าเพื่อนนะครับ ของเราจะได้คะแนนที่เท่าไหร่ นะครับซึ่งตารางคะแนนนะครับของเพื่อนผู้ชายนะครับที่เพื่อนผู้ชายทำได้241เซนติเมตรนะครับก็จะอยู่ในช่วงคะแนนอยู่ที่9คะแนนนั่นเองนะครับเพราะว่าอยู่ในช่วงคะแนนที่232ถึง242นั่นเองนะครับ และของเพื่อนผู้หญิงของเรานะครับได้167เซนติเมตรนะครับก็จะอยู่ในเกณฑ์คะแนนอยู่ที่ช่วง8คะแนนนะครับเพราะว่าอยู่ในช่วงของ165นะครับถึง169นั่นเองนะครับ หลังจากที่เราได้เปรียบเทียบตารางแล้วนะครับ ก็ให้นักเรียนนะครับมากรอกในช่องของเกณฑ์คะแนนของแต่ละคนด้วยนะครับ ซึ่งของเพื่อนนะครับก็อยู่ในเกณฑ์คะแนนอยู่ที่ 9 นะครับ ซึ่งเมื่อ เปรียบเทียบนะครับ เกณฑ์การประเมินตนเองนะครับ ของเพื่อนก็จะอยู่ที่ดีมากนะครับ ของเพื่อนผู้ชายนะครับ ส่วนของเพื่อนผู้หญิงนะครับ เกณฑ์คะแนนของเขาที่เปรียบเทียบกับตารางนะครับ ได้ 8 คะแนนนะครับ แล้วเมื่อเปรียบเทียบกับการประเมินตนเองนะครับ ของเพื่อนอยู่ในเกณฑ์ของดีนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับเป็นการทดสอบแรงบีบมือข้างที่ถนัดนะครับ ซึ่ง การทดสอบแรงบีบมือนะครับ เป็นการทดสอบเพื่อทดสอบความแข็งแรงของกล้ามเนื้อมือและแขนนะครับ อุปกรณ์นะครับ เครื่องวัดแรงบีบมือนะครับ วัดได้ตั้งแต่ 5.0 ถึง 100 กิโลกรัมนะครับ มีหน่วยวัดอยู่ที่ 0.1 กิโลกรัมนะครับ 2. ผงแมกนีเซียมคาร์บอเนตนะครับ เพื่อป้องกันการลื่นเนาะวิธีการทดสอบนะครับ 1. ให้ผู้รับการทดสอบนะครับ ใช้มือลูบผงแมกนีเซียมคาร์บอเนตนะครับ ป้องกันการลื่นนะ 2. ปรับเครื่องวัดนะครับ และใช้มือข้างที่ถนัดนะครับ จับเครื่องวัดให้พอเหมาะนะครับ กับมือที่สุด 3. ยืนตรงนะครับ ปล่อยแขนห้อยข้างลำตัวนะครับ แยกแขนนะครับ ออกจากลำตัวเล็กน้อย 4. ออกแรงกำมือบีบเครื่องวัดจนสุดแรงนะครับห้ามผู้รับการทดสอบนะครับเหวี่ยงหรือสะบัดเครื่องวัดนะครับ 5. นะครับให้ทดสอบ 2 ครั้งนะครับ และพิจารณาครั้งที่ดีที่สุดนะครับ ในการบันทึกนะครับ บันทึกผลครั้งที่ดีที่สุดนะครับ และบันทึกผลการทดสอบเป็นกิโลกรัมนะครับ เดี๋ยวเราไปดูคลิปตัวอย่างกันเลย หลังจากที่นักเรียนได้ดูคลิปตัวอย่างแล้วนะครับ ครูก็จะให้นักเรียนนะครับ เข้าแถวตอนเรียง1นะครับ เพื่อรับการทดสอบสมรรถภาพทางกลไกนะครับ แรงบีบมือนะครับ โดยผู้รับการทดสอบนะครับ ใช้มือรูปผงแมกนีเซียมคาร์บอเนตนะครับ ป้องกันการลื่นก่อนเลยนะครับ จากนั้นนะครับจับเครื่องวัดไว้ในมือนะครับ ยืนตรงปล่อยแขนห้อยข้างลำตัวนะครับ แล้วออกแรงกำมือบีบเครื่องวัดจนสุดแรงนะครับ ผู้ที่ต่อแถวนะครับคนต่อไปนะครับ ให้ช่วยสังเกตนะครับ แล้วบอกผลการทดสอบที่ได้นะครับนำผลการทดสอบนะครับ มาเปรียบเทียบกับตารางคะแนนนะครับ ในแรงบีบมือของทั้งชายและ ผู้หญิงนะครับ เดี๋ยวเราไปทดสอบแรงบีบมือกันเลย หลังจากที่นักเรียนได้ทดสอบนะครับ วัดแรงบีบมือแล้วเนาะเราก็จะมาสรุปกันว่า เพื่อนของเรา วัดแรงบีบมือแล้วได้เท่าไหร่นะครับครูก็จะยกตัวอย่างของเพื่อนผู้ชายมา1คนผู้หญิง1คนเช่นเคยนะครับซึ่งแรงบีบมือของเพื่อนผู้ชายของเรานะครับอยู่ที่ 43.7 กิโลกรัมนะครับและแรงบีบมือของเพื่อนผู้หญิงในห้องเรานะครับตัวอย่างที่ครูยกมาครับอยู่ที่ 28.9 กิโลกรัมนะครับเดี๋ยวเราไปเปรียบเทียบตารางคะแนนกันดูว่าเพื่อนของเรา2คนเนี้ยจะอยู่ที่คะแนนเท่าไหร่นะครับซึ่งเพื่อนผู้ชายนะครับที่ได้ แรงบีบมืออยู่ที่ 43.4 กิโลกรัมนะครับอยู่ที่ 8 คะแนนนะครับเพราะว่านะครับอยู่ในช่วงของ 42.9 ถึง 44.4 กิโลกรัมนั่นเองนะครับและเพื่อนผู้หญิงของเรานะครับที่เขาทำได้ 28.9 กิโลกรัมนะครับเขาก็จะอยู่ในช่วงคะแนนอยู่ที่ 7 คะแนนนะครับเพราะว่าเขาทำได้อยู่ที่ช่วงของ 28.4 ถึง 29.4 กิโลกรัมนั่นเองนะครับ หลังจากที่นักเรียนนะครับได้ดูตารางเปรียบเทียบแล้วนะครับนักเรียนก็เอาค่าคะแนนนะครับของตารางเปรียบเทียบมากรอกในเกณฑ์คะแนนด้วยนะครับเสร็จแล้วนะครับให้นักเรียนนะครับ นำเกณฑ์นั้นนะมาใส่ในเกณฑ์ประเมินตนเองด้วยอย่างเช่นเพื่อนผู้ชายนะครับเขาได้เกณฑ์คะแนนอยู่ที่8นะครับก็จะประเมินตัวเองได้เท่ากับ D นั่นเองนะครับเนาะแล้วก็เพื่อนผู้หญิงนะครับเกณฑ์คะแนนเขาได้อยู่ที่7คะแนนนะครับก็จะประเมินตนเองได้ดีเช่นกันนะครับ ต่อมานะครับเป็นการวิ่งเก็บของนะครับ การวิ่งเก็บของนะครับจุดประสงค์นะครับเพื่อทดสอบความคล่องแคล่วว่องไวนั่นเองนะครับอุปกรณ์นะครับคือ1นาฬิกาจับเวลาชนิดอ่านละเอียดนะครับ1ต่อ100วินาทีนะครับ2ทางวิ่งจากเส้นเริ่มถึงเส้นกลับตัวนะครับระยะ10เมตรนะครับ3นะครับหลังเส้นเริ่มมีตะกร้านะครับสำหรับใส่วัสดุนะครับ4นะครับหลังเส้นกลับตัวนะครับมีวัสดุเช่นลูกปิงปองท่อนไม้นะครับหรือแปรงลบกระดานก็ได้นะครับขนาดพอดีมือนะครับจำนวน2ชิ้น นะครับวิธีการทดสอบนะครับ1เลยนะครับวางลูกปิงปองนะครับหรือแปรงลบกระดานหรือไม้นะครับหรือวัสดุอื่นๆนะครับไว้ด้านหลังเส้นกลับตัว2ชิ้นหรือ2ลูกนะครับถ้าเป็นลูกปิงปองนะครับ2ผู้รับการทดสอบนะครับยืนหลังเส้นเริ่มนะครับเมื่อได้ยินสัญญาณนะครับเริ่มนะครับให้ผู้รับการทดสอบนะครับออกวิ่งไปยังเส้นกลับตัวนะครับที่มีลูกปิงปองหรือวัสดุที่วางอยู่นะครับ3นะครับให้หยิบนะครับลูกปิงปองหรือวัสดุนะครับ1ลูกหรือ1ชิ้นนะครับ วิ่งกลับหันหลังนะครับนำลูกปิงปองหรือวัสดุนะครับมาวางในตะกร้าที่เส้นเริ่มนะครับ4นะครับวิ่งกลับตัวไปเส้นกลับตัวนะครับและหยิบลูกปิงปองนะครับหรือวัสดุที่เหลืออยู่นะครับอีกชิ้นหนึ่งนะครับวิ่งกลับหันหลังนะครับนำลูกปิงปองหรือวัสดุที่วางไว้นะครับมาวางไว้ในตะกร้าเส้นเริ่มนะครับจนครบทุกชิ้นนะครับพร้อมกับวิ่งผ่านเลยเส้นเริ่มต้นไป นะครับ ในการบันทึกคะแนนนะครับ บันทึกคะแนนเวลาตั้งแต่เริ่มนะครับออกวิ่งนะครับจนถึงขณะที่นำลูกปิงปองหรือวัสดุชิ้นสุดท้ายนะครับมาใส่ในตะกร้านั่นเองครับจากภาพนักเรียนก็จะเห็นนะครับเป็นภาพตัวอย่างเนาะที่ครูทำมานะครับ ให้เห็นชัดนะครับว่าการวางของระยะทางนะครับแล้วก็ตะกร้าใส่ของเดี๋ยวเราไปดูคลิปตัวอย่างนะครับการวิ่งเก็บของกันเลย หลังจากที่นักเรียนได้ดูคลิปตัวอย่างกันแล้วนะครับครูก็จะให้นักเรียนนะครับแบ่งกลุ่มตามความเหมาะสมนะครับแต่ละกลุ่มนะครับช่วยกันจัดเตรียมนะครับลูกปิงปองหรืออุปกรณ์หรือไม้หรือแปรงลบกระดานนะครับตะกร้านะครับและขีดเส้นนะครับแล้วเข้าร่วมการทดสอบสมรรถภาพทางกลไกนะครับการวิ่งเก็บของนะครับโดยผู้รับการทดสอบยืนหลังเส้นเริ่มนะครับเมื่อได้ยินสัญญาณให้วิ่งไปยังเส้นกลับตัวที่มีลูกปิงปองนะครับหรือว่าแปรงลบกระดานก็ได้นะครับวางอยู่นะครับจากนั้นหยิบลูกปิงปองหรือแปรงลบกระดานนะครับกลับมาวางไว้ในตะกร้านะครับที่เส้นเริ่มปฏิบัติเช่นเดิมอีกครั้งนะครับส่วนตัวแทนกลุ่ม1คนนะครับเป็นผู้จับเวลานะครับและบอกเวลาที่เพื่อนทำได้นั่นเองครับนำผลการทดสอบนะครับเปรียบเทียบกับตารางคะแนนนะครับวิ่งเก็บของของทั้งชายและหญิงนะครับ เดี๋ยวเราไปทดสอบการวิ่งเก็บของกันเลย หลังจากที่นักเรียนนะครับได้ทดสอบการวิ่งเก็บของแล้วนะครับครูก็จะยกตัวอย่างนะครับของเพื่อนผู้ชาย1คนผู้หญิง1คนในห้องเรานะครับซึ่งจะไม่ซ้ำคนเดิมที่ครูเคยยกตัวอย่างไปแล้วนะครับซึ่งเรามาดูกันเลยว่าเพื่อนผู้ชายนะครับของเราวิ่งเก็บของนะครับเขาทำได้นะครับ 10.12 วินาทีนะครับและเพื่อนผู้หญิงของเรานะครับทำได้ 12.47 วินาทีนะครับเราลองนำไปเปรียบเทียบนะครับกับตารางคะแนนกันดูว่าเพื่อนเราจะได้กี่คะแนนนะครับ เรามาดูของเพื่อนผู้ชายกันเลยนะครับเพื่อนผู้ชายเราได้ 10.12 วินาทีนะครับเพื่อนผู้ชายของเราก็จะได้ 10นะครับคะแนนนะครับในส่วนนี้เพราะว่าอะไรในช่วงเวลาของเขานะครับอยู่ที่ 10.16 นะครับลงมานั่นเองนะครับต่อมาเพื่อนผู้หญิงนะครับของเรานะครับวิ่งได้นะครับ 12.47 วินาทีนะครับก็จะได้อยู่ที่ 8 คะแนนนะครับเพราะว่าจะอยู่ในช่วงเวลาที่ 12.31 ถึง 12.58 นั่นเองวินาทีนั่นเองนะครับ ซึ่งหลังจากที่นักเรียนได้เปรียบเทียบตารางคะแนนแล้วนะครับนักเรียนก็มาใส่เกณฑ์คะแนนนะครับของแต่ละคนด้วยนะครับซึ่งของเพื่อนนะครับก็จะได้อยู่ที่ 10 คะแนนนะครับเพื่อนผู้ชายนะครับก็เมื่อไปเปรียบเทียบกับเกณฑ์การประเมินของตัวเองนะครับก็ของเพื่อนก็จะอยู่ในเกณฑ์ของดีมากนะครับส่วนเพื่อนผู้หญิงนะครับได้ 8 คะแนนนะครับเมื่อไปเปรียบเทียบนะครับ เกณฑ์นะครับประเมินตนเองนะครับก็จะอยู่ในเกณฑ์ดีนะครับ นะครับในการทดสอบสมรรถภาพนะครับทำให้เรานะครับได้รู้ถึงความสามารถในสมรรถภาพในด้านต่างๆของตัวเรานะครับทำให้เราสามารถเสริมสร้างในส่วนที่เราต้องการให้มีประสิทธิภาพที่ดียิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ อย่างวันนี้นะครับเราก็ได้ทดสอบ สมรรถภาพนะครับไปทั้ง4รายการเนาะเดี๋ยว ครั้งต่อไปนะครับก็ยังมีอีก4รายการที่รอนักเรียนให้นักเรียนได้ทดสอบสมรรถภาพกันอีก4รายการครับสำหรับวันนี้นะครับก็ขอขอบคุณนักเรียนทุกคนมากครับแล้วก็สวัสดีครับ